สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการหันหน้าเข้าหากันกับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการนะคะ วันนี้ดิฉันได้พาคุณผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือเรียกว่ามหาจุฬานั่นเองค่ะ มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์1ใน2แห่งที่ประเทศไทยมี เป็นที่ศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาการขั้นสูง ซึ่งแต่ละปีได้ผลิตบัณฑิตออกไปรับใช้และพัฒนาสังคมเป็นจำนวนมากหลายพันคนเลยทีเดียวค่ะ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน น่ายินดีที่จะมีพิธีประสาทปริญญาบัตรในวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคมนี้ และมีบัณฑิตที่จะเข้ารับปริญญาบัตรมากถึงกว่า 5,000 รูปคนเลยทีเดียวที่สำคัญนะคะ ในสิ้นเดือนเดียวกันนี้เองค่ะ ระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 พฤษภาคมก็จะมีงานใหญ่อีกงานหนึ่งใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวนั่นก็คือการจัดงานวันวิสาขบูชาโลกที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เช่นเดียวกัน รายละเอียดของทั้งสองกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปสอบถามกับทางเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ป่า เติบโตได้ด้วยความร่วมมือจากคนไทยทุกคน ที่ได้ให้ความรู้ ให้แนวคิด และแบ่งปันภูมิปัญญาจากท้องถิ่นจนเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่มีพลังในการสร้างผืนป่าให้เติบโต เป็นที่พึ่งพิง ให้ทุกชีวิต บนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้สถาบันปลูกป่าปตท.ขอบคุณทุกความรู้ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปันจนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
กลับมาช่วงนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
เชิญพร
พระคุณเจ้าขาทราบมาว่าในปีนี้นะคะมหาจุฬาจะมีพิธีประสาทปริญญาบัตรระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นมัสการถามพระคุณเจ้าถึงรายละเอียดกำหนดการแล้วก็เรื่องของปีนี้มีจำนวนบัณฑิตที่จะเข้ารับประทานปริญญาบัตรจำนวนเท่าไหร่คะ
ในการประสาทปริญญาของมหาวิทยาลัยเนี่ย กำหนด2 วัน เพราะว่าจำนวนผู้เข้ารับเนี่ยมาก
ค่ะ
5,000 นะ 5,200 รูปคน ที่ว่ารูปก็คือเป็นพระเสียส่วนใหญ่ แล้วก็มีฆราวาสคฤหัสถ์เนี่ยมารับด้วย
ค่ะ
เข้ารับปริญญาจากพระสังฆราชทุกปี ปีนี้ก็รับ ประทานปริญญาบัตรจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ค่ะ
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช หอประชุมของมหาจุฬานี้จุได้ 3,000 เราก็เลยต้องแบ่งออกเป็น2
ค่ะ
วัน และรับปริญญาตรีในวันแรกเป็นส่วนใหญ่ ปริญญาโท ปริญญาเอก และก็บางคณะในวันที่2ของงาน และก็มีการมอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ชาวพุทธไทยและชาวพุทธในระดับนานาชาติด้วย
ค่ะ ค่ะก็สรุปว่ามีประมาณมากกว่า 5,000 รูปคนเลยทีเดียวนะคะนับเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งที่ในปีนี้เราจะมีบัณฑิตที่ออกไปรับใช้และพัฒนาสังคมเพิ่มขึ้นอีกเกือบครึ่งหมื่นเลยทีเดียวค่ะพระคุณเจ้าค่ะนมัสการถามต่อว่า แล้วปกตินะคะทางมหาจุฬามีหลักสูตรการเรียนการสอนประมาณไหนคะในวิชาเนี่ยมุ่งเน้นพัฒนาบัณฑิตให้มีอัตลักษณ์อย่างไรบ้างที่แตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นๆคะ
ใครมาเรียนมหาจุฬาต้อง ทำใจไว้เลยนะ เพราะว่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐนะที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
ในกำกับของรัฐก็เหมือนกับจุฬาธรรมศาสตร์นั่นแหละมีศักดิ์และสิทธิ์ของปริญญา เพราะฉะนั้นในกฎหมายนี่ก็ให้รับฆราวาสเข้ามาเรียนได้
ค่ะ
ทีนี้หลักสูตรของมหาวิทยาลัยเนี่ย จะดำเนินตามปรัชญาของมหาวิทยาลัย 1 จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา 2 บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ 3 พัฒนาจิตใจและสังคม แน่นอนว่าใครที่มาเรียนมหาวิทยาลัยแห่งนี้ต้องเรียนวิชาพระพุทธศาสนา เราเรียกว่าแกนพุทธศาสตร์ เหมือนกับที่ไปเรียนวิทยาลัยเกี่ยวกับทหารต้องเรียนวิชาทหาร
ค่ะ
จากนั้นก็ไปเรียนบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ก็หมายความว่าเชื่อมโยงกับวิทยาการสมัยใหม่ โดยเราแบ่ง
ค่ะ
นอกจากแกนพุทธศาสนาก็แบ่งออกเป็น4คณะคือคณะพุทธศาสตร์ เรียนเรื่องศาสนาปรัชญาเรื่องภาษาบาลีคณะครุศาสตร์เรียนเรื่องการศึกษา
ค่ะ
มนุษยศาสตร์เรียนเรื่องภาษาเรื่องจิตวิทยา
ค่ะ
และก็สังคมศาสตร์เรียนเรื่องรัฐศาสตร์เรื่องนิติศาสตร์เดี๋ยวนี้เราเปิดนิติศาสตร์ด้วย และก็รัฐประศาสนศาสตร์เป็นต้น ทีนี้เมื่อ เรียนที่นี่แม้จะจบศาสตร์ต่างๆแต่แน่นอนว่าต้องรู้พระพุทธศาสนา
ค่ะ
และก็ประยุกต์เข้ากับศาสตร์สมัยใหม่ ข้อที่3พัฒนาจิตใจและสังคมหมายความว่าต้องปฏิบัติกรรมฐาน ปริญญาตรีปฏิบัติกรรมฐานนอกจากในห้องเรียนแล้วต้องไปปฏิบัติกันปีละ10วันปริญญาโทเป็นเดือนปริญญาเอกอีกเดือนครึ่งนะอันนี้ก็คือพัฒนาจิตใจและพัฒนาสังคมก็หมายความว่าถ้าเป็นพระสงฆ์เรียนปริญญาตรี4ปีแล้วยังรับปริญญาไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติศาสนกิจ อีก1ปีก็รวมความว่าพอครบ5ปีจึงเรียน4ปีในห้องเรียนและปฏิบัติงานอีก1ปีด้วยความเสียสละ จึงมารับปริญญา ส่วนฆราวาสนี่มีกิจการมีงานการมีหน้าที่ก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องให้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์อีก300ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในหลักสูตร4ปีเนี่ยสรุปรวมความว่าเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสงฆ์นี่ รู้พระพุทธศาสนา
ค่ะ
สามารถประยุกต์เข้ากับศาสตร์สมัยใหม่และก็ได้พัฒนาจิตใจตนเองเขาเรียกว่าขัดเกลาจิตใจด้วยกรรมฐานและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์คือต้องมีจิตอาสาด้วย
ค่ะเรียกได้ว่าบัณฑิตของมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้นะคะคือนอกจากจะเก่งด้านวิชาการแล้วที่สำคัญยังต้องมีความรู้ด้านพุทธศาสตร์เพื่อที่จะพัฒนาชาติและสังคมอย่างมีจริยธรรมและคุณธรรมด้วยถูกต้องไหมคะค่ะเห็นว่านอกจากชาวไทยแล้ว ยังมีชาวต่างชาติมาเรียนที่นี่เยอะมากด้วยใช่ไหมคะพระคุณเจ้าคะ
คือ ปัจจุบันเนี่ยเอาเป็นว่าปีการศึกษาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเรามีนิสิตทุกเราเรียกว่านิสิตนะผู้เข้าเรียนเนี่ยนิสิตทุกระดับ ตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาเอกเนี่ย
ค่ะ
26,000 รูปคนในจำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติ 1,400 1,500 คน
ค่ะ
1,500 รูปคน ที่มาเรียนอยู่กับเราและยังมี ที่เรียนอยู่ในต่างประเทศนะ
ค่ะ
ไม่ได้เดินทางมาที่ประเทศเราเรียนอยู่ในสถาบันสมทบ ของมหาจุฬาซึ่งเปิดปริญญาตรีปริญญาโทอยู่ตอนนี้มีที่เกาหลีใต้
ค่ะ
ไต้หวันสิงคโปร์ศรีลังกาแล้วก็ที่ฮังการี รวมแล้วเนี่ยเรามีนักศึกษาหรือนิสิตที่เป็นชาวต่างชาติเรียนอยู่ในสถาบันเนี่ยมากเป็นอันดับต้นๆของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย
ค่ะ และเมื่อมีบัณฑิตนะคะ แน่นอนว่ามีความน่ายินดีอย่างนี้ ก็ต้องมีการรับนักศึกษาใหม่ในทุกๆปีด้วย ทราบว่าช่วงนี้มีการรับนิสิตใหม่อยู่ใช่ไหมคะพระคุณเจ้าคะ
เปิดรับสมัครแล้วนะก็เปิดรับสมัครจนกว่าเราจะเปิดการศึกษาก็ในช่วงพฤษภามิถุนาเนี่ย
ค่ะ
เราเปิดรับสมัครตั้งแต่ปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอก มีผู้สนใจมาสมัครทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ
และเพราะฉะนั้นก็ติดตามดูว่าช่วงใดเนี่ยเขารับระดับไหนตรงไหนที่ไหนอย่างไรนะก็เข้ามาศึกษากันได้ทั้งในฝ่ายพระสงฆ์และฝ่ายคฤหัสถ์เพียงแต่ฝ่ายคฤหัสถ์เนี่ยเราจำกัดการรับหน่อยหนึ่ง ในจำนวนทั้งหมดเนี่ยสมมติว่า 100% เนี่ยเราต้องการที่เรียนให้พระ 70% ฆราวาสเพียง 30% นะเพราะว่าฆราวาสมีที่เรียนข้างนอกมหาวิทยาลัยชาวบ้านเยอะอยู่แล้วเราก็ให้พระมาเรียนเป็นส่วนใหญ่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ยังสามารถที่จะติดตามรายละเอียดการรับสมัครนักศึกษาใหม่ได้ในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของพิธีประทานปริญญาบัตรซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 9-10 พฤษภาคม ก่อนหน้านั้นจะมีพิธีซ้อมในวันที่ 7-8 พฤษภาคมก่อน และหากคุณผู้ชมสนใจมาร่วมเรียนที่นี่ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งฆราวาสทั้งพระสงฆ์ประมาณในอัตราส่วน 70 ต่อ 30และนี่ก็คือเรื่องราวในช่วงนี้นะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับอีเวนต์สำคัญระดับโลกเลยทีเดียวนั่นก็คืองานวิสาขบูชาโลก ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดจริงๆค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ป่าเติบโตได้ด้วยความร่วมมือจากคนไทยทุกคน ที่ได้ให้ความรู้ ให้แนวคิด และแบ่งปันภูมิปัญญาจากท้องถิ่นจนเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่มีพลังในการสร้างผืนป่าให้เติบโตเป็นที่พึ่งพิง ให้ทุกชีวิต บนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้สถาบันปลูกป่าปตท.ขอบคุณทุกความรู้ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปันจนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศเป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
กลับมาช่วงนี้นะคะดิฉันยังอยู่กับท่านเจ้าคุณอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนมัสการถามพระคุณเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของงานวันวิสาขบูชาโลกซึ่งจะจัดขึ้นปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเริ่มแรกเลยต้องย้อนถามก่อนถึงเรื่องของ ที่มาและความสำคัญของการจัดงานวันวิสาขบูชาโลกค่ะพระคุณเจ้าค่ะ
ก็ย้อนไปในปี 2542
เจ้าค่ะ
สหประชาชาติได้มีมติในที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติรับรองให้วันวิสาขบูชาที่ฉลองเนื่องในโอกาสการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระเจ้าเนี่ยเป็นวันสำคัญของสหประชาชาติ หมายความว่าให้สหประชาชาติเนี่ยร่วมฉลองได้
ค่ะ
และเปิดสำนักงานสาขาของสหประชาชาติ ทั่วโลกเนี่ยเป็นสถานที่ในการจัดวิสาขบูชา
ค่ะ
เมื่อมีมติอย่างนั้นเนี่ยประเทศไทยซึ่งมีสำนักงานสหประชาชาติอยู่ที่ถนนราชดำเนินเนี่ยเป็นสำนักงานใหญ่ของภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก
ค่ะ
ก็เป็นสถานที่จัดวิสาขบูชาสำหรับชาวพุทธทั่วโลกได้เป็นอย่างดีประเทศไทยโชคดีตรงนี้เพราะฉะนั้นจึงเชิญชวนชาวพุทธทั่วโลกเนี่ยมาฉลองวิสาขบูชาที่ประเทศไทย ร่วมกันมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็12 ปีปีที่12เพราะฉะนั้นความสำคัญของวิสาขบูชาจึงไม่ใช่ระดับประเทศละ
ค่ะ
จัดที่ประเทศไทยนี้เป็นงานระดับโลกและสหประชาชาติให้การรับรอง
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่างานวันวิสาขบูชาโลกที่จัดขึ้นในประเทศไทยถือเป็นงานยิ่งใหญ่จริงๆโดยเฉพาะสำหรับชาวพุทธอย่างเรานะคะเพราะวันวิสาขบูชานอกจากจะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วยังถือเป็นวันที่ชาวพุทธอย่างเราได้มาร่วมกันทำความดีอีกด้วยคุณผู้ชมคะและในปีนี้นะคะเนื่องจากเป็นครั้งที่ 12 แล้วและจัดในประเทศไทยหากย้อนกลับไปอาจจะจำได้ว่าประเทศไทยเคยเป็นเจ้าภาพของการจัดงานประชุมวันวิสาขบูชาโลกเนี่ยหลายครั้งเลยทีเดียวครั้งนี้ครั้งที่ 12 มีความพิเศษอย่างมากค่ะมีความพิเศษอย่างไรบ้างคะพระคุณเจ้าคะ
คือ ชาวพุทธทั่วโลกเนี่ยมีความสำนึกนะในการที่มาจัดวิสาขบูชาที่ประเทศไทย โดยเฉพาะให้ความสำคัญแก่ประเทศไทยตรงที่ได้มีมติว่าให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลกนะลงมติร่วมกันลงนามร่วมกัน เหตุหนึ่งในนั้นก็เนื่องมาจากสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นองค์พุทธมามกะที่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ร่วมกับรัฐบาลให้มีความเจริญรุ่งเรืองและที่สำคัญคือพระบรมวงศานุวงศ์ ก็ได้ทรงเอาพระทัยใส่ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเมื่อถึงโอกาสที่สำคัญก็จะมาถวายพระพรอย่างเช่นมาประชุมวิสาขบูชาโลกในปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์60 พรรษานี้ก็จะ
ค่ะ
มีการเจริญพุทธมนต์ถวายพระพรในปีนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อทราบว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ60 พรรษาชาวพุทธทั่วโลกก็ตั้งใจมาอีกแล้วพระสังฆราชประมุขสงฆ์ชาวพุทธต่างๆก็บอกว่ากว่าไป10 ประเทศนะตกลงมาแล้วที่จะเดินทางมาเพื่อประชุม ในตามปกติแล้วก็ยังจะปลีกเวลาในช่วงสุดท้ายซึ่งจะกล่าวต่อไปเนี่ยไปสวดมนต์ไปเจริญพุทธมนต์ถวาย พระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็คือที่พุทธมณฑลนั่นเอง
ค่ะ เรียกได้ว่าปี 2558 นี้เป็นปีแห่งความปลื้มปิติของชาวไทยทุกคนเลยนะคะ นอกจากประเทศไทยจะได้มีการจัดงานวันวิสาขบูชาโลกซึ่งได้รับเกียรติจากกว่า 80 ประเทศทั่วโลกที่เลือกเราเป็นคนจัดแล้ว ที่สำคัญปีนี้ยังเป็นปีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยเสมอมาในโอกาสเจริญพระชนมายุครบ 5 รอบด้วย ถือว่าเป็นความน่ายินดีจริงๆค่ะ และสำหรับในปีนี้นะคะเนื่องในงานมงคลอย่างนี้ค่ะ มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะพระคุณเจ้า
คือเมื่อมาพบกันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแต่เพียงพิธีกรรม
ค่ะ
สวดมนต์ภาวนาอย่างเดียวแต่ต้องการให้เกิดสติปัญญา ฉะนั้นชาวพุทธไทยเนี่ยเมื่อถึงวันสำคัญอย่างวิสาขบูชาเนี่ยต้องศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะร่วมกับชาวพุทธทั่วโลก หัวข้อที่เขาจะมาศึกษาร่วมกันในปีนี้ตั้งชื่อว่าพระพุทธศาสนากับวิกฤตโลกนะ
ค่ะ
โดยแบ่งกลุ่มเพราะว่ามาประชุมกันเยอะแล้วเนี่ยต้องแบ่งกลุ่มกันตามความสนใจความถนัดแบ่งออกเป็น4กลุ่มย่อย
ค่ะ
กลุ่มย่อยในหัวข้อที่1ก็คือพระพุทธศาสนาท่าทีของพระพุทธศาสนา ต่อวิกฤตด้านสังคมคือความขัดแย้งของมนุษย์อันก่อให้เกิดสงครามหรือความขัดแย้งแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสีแบ่งฝ่ายเนี่ยถ้าเกิดขึ้นในประเทศใดๆในโลกนี้เขาแก้กันอย่างไรเราก็มาฟังชาวพุทธ
ค่ะ ค่ะ
เขาปรึกษาหารือกัน ข้อที่2ก็คือพระพุทธศาสนาท่าทีพุทธศาสนาต่อวิกฤตสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมไปทุกขณะเพราะการดำเนินชีวิตอันเบียดเบียนธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันขาดศีลขาดธรรมอย่างไรประเทศต่างๆแก้กันอย่างไรภาวะโลกร้อน ที่โน่นที่นี่เนี่ยอาศัย ธรรมะในพุทธศาสนาแก้อย่างไรเราก็จะมาคุยกันในกลุ่มที่2กลุ่มที่3ก็คือเราจัดการศึกษากันทั่วโลกแต่ทำไมไม่สามารถสร้างพลโลกให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติต่อตนเองต่อเพื่อนมนุษย์และต่อธรรมชาติแวดล้อมแสดงว่ามันมีปัญหาอะไรในการจัดการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ลงทุนกันแพงเหลือเกินในเรื่องของการศึกษาแต่ว่าไม่ได้ทำให้ผลผลิตออกมาเนี่ยเป็นที่น่าพอใจมันน่าจะเกิดวิกฤตบางอย่างในกระบวนการจัดการศึกษาก็มา ตกลงร่วมกันมาปรึกษาหารือร่วมกันในกลุ่มนี้
ค่ะ
กลุ่มที่4นี้เป็นข้อกำหนดของประเทศไทยบอกว่าไหนๆมาแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงที่ อาเซียนเขาจะรวมกลุ่มกันแน่นขึ้นเป็นประชาคมอาเซียน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ช่วยคิดหน่อยว่ารวมกันแล้วนี่จะเป็นการรวมเพื่อสร้างสรรค์เพื่อเป็นพลัง ไม่ใช่รวมแล้วแข่งกันนะแข่งดีเนี่ยมันคงไม่ดี
ค่ะ
ผลัดกันดีมันดีทุกคนชิงกันดีไม่ดีสักคนอาเซียนรวมกันแล้วผลัดกันดีร่วมกันดีจะทำอย่างไรประสบการณ์ในการรวมกันอย่างเช่นที่ EU สหภาพยุโรปเกิดปัญหาอะไรบ้างหรือสร้าง ผลประโยชน์อะไรก็อาจจะเป็นแบบเรียนบทเรียนและนำเอาธรรมะมาเตือนสติประชาคมอาเซียนให้ดำเนินการไปในทางที่ถูกอันนี้ก็เป็นประชุมกลุ่มย่อย4กลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
และในขณะเดียวกันเราก็มีประชุมเชิงปฏิบัติการอีก2กลุ่ม
ค่ะ
ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นการประชุมเรื่องของพระไตรปิฎกฉบับสากลเราทำกันมาหลายปีแล้วแต่ปีนี้เนี่ยเอาพระไตรปิฎกจากฉบับบาลีของเถรวาทฉบับของมหายานฉบับเถรวาทเอาคำสอนที่
ค่ะ
ง่ายแล้วก็มารวมกันเป็นเล่มเดียวกัน
ค่ะ
เพื่อแจกให้คนทั่วโลกได้อ่านตอนนี้ใกล้งวดใกล้จะเสร็จแล้วก็มาให้ชาวพุทธมาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันก่อนที่จะเผยแพร่กลุ่มที่2ก็คือสหบรรณานุกรมทางพระพุทธศาสนาเป็นการหาคำเดียวเช่นสมมุติว่า
ค่ะ
คำว่าอนัตตาเนี่ยในพระไตรปิฎกภาษาบาลีอยู่ตรงไหนว่าอย่างไรในภาษาจีนภาษาทิเบตภาษาอังกฤษมันจะได้กดเรียกคอมพิวเตอร์ทีเดียวเนี่ยไปทั่วทุกภาษาเนี่ยไม่เคยทำร่วมกันมาก่อนแต่ว่าเราชาวพุทธเมื่อประชุมวิสาขบูชาโลกแล้วตกลงกันเพื่อประโยชน์ในการศึกษาศาสนาทำสหบรรณานุกรมทางศาสนาร่วมกันเขาก็จะมาประชุมเพื่อทำให้มัน
ค่ะ
ก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จต่อไปในการประชุมครั้งนี้ก็รวมแล้ว มีประชุมหัวข้อย่อย4กลุ่ม
ค่ะ
และประชุมเชิงปฏิบัติการอีก2กลุ่ม
ค่ะก็สำหรับกิจกรรมงานวันวิสาขโลกที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะนอกจากจะเป็นการเฉลิมฉลองเพื่อเป็นพุทธบูชาแล้วยังมีการประชุมสัมมนาที่สำคัญซึ่งพระคุณเจ้าเนี่ยได้บอกเราแล้วว่ามีทั้งหมดด้วยกัน4หัวข้อ 4 กลุ่มย่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางสังคมความเสื่อมโทรมด้านสิ่งแวดล้อมความ วิกฤตทางการศึกษาและสุดท้ายก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนากับประชาคมอาเซียนอันนี้คือ4กลุ่มย่อยนะคะส่วนอีก2หัวข้อที่เราจะประชุมกันก็คือเรื่องของพระไตรปิฎกฉบับสากลและสหบรรณานุกรมทางพระพุทธศาสนาทั้งหมดนี้คือหัวข้อที่จะอยู่ในงานประชุมนานาชาตินะคะคุณผู้ชมคะสุดท้ายเราอยากให้พระคุณเจ้าเนี่ยค่ะช่วยเชิญชวนประชาชนมาร่วมงานวันวิสาขบูชาโลกใครมาร่วมได้บ้างนอกจากผู้นำทางศาสนาพุทธแล้วคนธรรมดาสามารถมาร่วมได้ไหมถ้าจะร่วมกิจกรรมต้องทำอย่างไรคะ
สถานที่จัดงานหลักๆนี่มี3แห่งนะ ก็ในวันที่ 28 เป็นพิธีเปิดเนี่ยนี่หอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วังน้อยเนี่ย ก็เป็นการเปิดประชุมซึ่ง ก็คอยติดตามดูว่าในพิธีเปิดประชุมนี่ จะมาร่วมได้ตรงไหนในส่วนไหนแต่วันที่มีโอกาสเข้ามาก็คือการประชุมกลุ่มย่อยซึ่งมีสถานที่กว้างแบ่งห้องกันก็คือในวันที่ 29ยังจัดอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่วังน้อยในที่ประชุมย่อยเนี่ยเปิดโอกาสให้คนที่สนใจติดตามมาได้ส่วนในวันแรกเนี่ยหอประชุมค่อนข้างจำกัดแต่วันที่2เปิดรับได้เยอะทีเดียวส่วนวันที่3ของการประชุมย้ายไปที่ศูนย์การประชุมสหประชาชาติที่ถนนราชดำเนินอันนี้มีสถานที่จำกัดและเกี่ยวกับความปลอดภัยเพราะฉะนั้นต้องสมัครต้องเป็นสมาชิกรับรู้รับทราบกันจึงเข้าประชุมได้แต่สุดท้าย
ค่ะ
ท้ายการประชุมนี้จะย้ายไปที่พุทธมณฑลหน้าองค์พระประธานไปเจริญพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดารับคนได้เป็นหมื่นเพราะฉะนั้นไปร่วมกันตรงนั้นเวียนเทียนร่วมกัน ฟังพระทั่วโลกเจริญพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลร่วมกัน
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันต้องกราบนมัสการขอบคุณเจ้าพระคุณพระพรหมบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เมตตาร่วมรายการในวันนี้กราบนมัสการขอบคุณพระคุณเจ้าค่ะ ทั้งหมดคือรายการหันหน้าเข้าหากันในวันนี้นะคะสัปดาห์หน้าเรายังมีประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามกันตอนต่อไปพบกับดิฉันและทีมงานได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ